ครับความรัก ไม่มีคำว่าบังเอิญนะครับ เพราะในชาติหนึ่งๆคนเราจะมีความรักได้ถึง แปดสิบสี่ คน ว่าคุณจะเจอช่วงไหน เขาบอกเราจะตามหาความรักได้ที่ไหนครับคนเราเนี่ยก็เราจะตามหาความรักอยู่ที่มิตินะครับ ความรักแท้หรือไม่แท้จอมปลอมหรือคู่รักคู่ชู้เนี่ยอยู่ที่มิติ ซึ่งเรามีอยู่ เก้า มิติด้วยกัน ว่าคุณจะค้นหามันได้อย่างไร วันนี้เรามีเว็บไซต์ปลดล็อกในการปัญหาเลือกคู่หรือตามหาคู่ ด้วย You Love หนึ่งร้อยแปด ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เราทำขึ้นมาเพื่อให้เราค้นหาปลดล็อกปัญหาเรื่องความรักโดยตรงนะครับ ใครสงสัยหรือสนใจ ลองติดต่อดูหรือเข้าไปในเว็บไซต์ You Love หนึ่งร้อยแปด ซึ่งเป็นเว็บไซต์ปลดล็อกชีวิตปัญหาความ